อันละครับ เอาละฮะ สวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ เราอยู่กับคลิป อยู่กับช่อง แบ็คโฮสกาย นี่เราจะมารีวิว สิ่งที่ผมต้องเสียเงินซื้อมา โอ้ จริงมี deck อื่นด้วยนะ แต่ขี้เกียจ อันนี้เป็นกล่องพิเศษนะฮะ ซึ่งผมแอบแกะไปแล้วนิดนึง เนี่ยไอ้การ์ดก็จะมีนี่ จะมีการ์ดของ Royal Paladin เป็นเกรดหนึ่งนะฮะ ชื่อว่า แป๊บนึงฮะ โฟกัส ว่ามันโฟกัสมือผม ไม่เป็นไร มันชื่อว่า ไนโคเยอร์อาเรน นี่เป็นการ์ดแวววาว มันอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ฮะ เราก็จะมาดูนี่ เราจะมาดูทีละใบกันเลยดีกว่า นี่ เป็นคลิปแรกของช่องที่ไม่ได้เล่นเกมฮะ แต่มารีวิว การ์ดแรก Critical Trigger Critical เป็น นี่ก็เป็น Critical Trigger การ์ดแบบนี้ฮะ การ์ดธรรมดา Stand Trigger ก็การ์ด ก็ถือว่าการ์ดสวยอยู่ ซื้อจากเซเว่นมาเลย Draw Trigger Draw Trigger Draw Trigger จริงผมเคยมี deck อื่นด้วย อย่างเช่น Royal Paladin แต่รู้สึกว่ามันจะโดนน้ำฝนแล้วก็สูญสลายหายไปหมดเลย อันนี้ Heal Trigger ฮะ Heal Trigger Heal Trigger Heal Trigger นี่จะเป็นเกรดหนึ่ง อันนี้รู้สึกจะเป็นแคน แคน สปาราเทอร์ ผมอ่านไม่ค่อยออกอะไร โอ้ ขนาดภาษาอังกฤษยังอ่านไม่ออกเลย ภาษาไทยก็ไม่ออกเช่นเดียวกัน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ถือว่าการ์ดใช้ได้เลย อาจจะอนาคตถ้าเจอซองก็จะเอามาใส่ ก็จะมี ส่วนผมไม่เล่นโชนนะ ก็สาวกแวนการ์ดอะเนาะ นี่จะเป็นเกรดหนึ่ง นี่จะเป็นเกรดหนึ่งทั้งหมดนะฮะ อันนี้จะเริ่มเกรดสามแล้ว อันนี้คือโอเมเกอร์ ปึ๊บอันนี้จะเป็นเกรด2ก็จะไปเลยอันนี้จะเป็นเกรด0เป็นการ์ดเริ่มต้น การ์ดเริ่มต้นของเด็ก อันนี้ผมจะวางไว้นี่นะ ปึ๊บ การ์ดเริ่มต้น นี่น่าจะเป็นการ์ดที่อยู่หน้าปกน่าจะเป็นการ์ด เป็นแวนการ์ดของเด็กนี้ นี่จะเป็น perfect guard perfect guard เกรด1นี่เกรด3เกรด2นี่จะเป็นเกรด3ลืมให้ดูให้ชัดเจน อย่างนี้ นี่เกรด2อันนี้เป็นเกรด4นะฮะ เดี๋ยวค่อยดูเกรด4นี่ดูเกรด3นี่แวววาวมาก สวยนะเพราะว่าการนี้สวย แต่ใบนี้สวยกว่า น่าจะ มาดูเกรด4ที่ใบ เกรด4ก็จะมีแค่นี้ ก็ skill ผมไม่อ่านให้ฟังนะไปหาซื้อเอาเอง ยาวเกินไปอ่านไม่ได้ ก็การ์ดก็จะมีแค่นี้ครับ ก็ถือว่าการ์ดก็สวยอยู่ นี่ก็จะประมาณนี้ การ์ดที่มีต่อไปก็จะมีอยู่ประมาณนี้ น่าจะมีเด็กอื่นด้วยที่หลังเดี๋ยวไปหาซื้อมา ก็จะมีแค่นี้ฮะคลิป ก็ ไป เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง สวย นี่เด็กนี้ผมซื้อมาในราคา59 บาท อันนี้ยังมีสุ่มการ์ดหายาก4ใบผมได้ใบนี้ จริงอยากได้ Shadow Paladin นะเท่ เนี่ยอยากได้ Dragonic Overlord การ์ด4ใบก็ Dragonic Overlord อันนี้การ์ดนี้จะเป็นการ์ดของภาควีนะการ์ดแถม เป็นการ์ดพิเศษ ก็ประมาณนี้ ก็ไม่มีแล้วก็บาย